เรามาท้าเงินแสนกับน้องๆทั้งสามท่านวันนี้เราจะให้พิสูจน์ว่าวันนี้มีเวลาหนึ่งนาทีกับการหาสติกเกอร์ลมยางของเจ้าคุณปู่คันนี้รถเบนซ์ G-Class คันนี้สติกเกอร์ลมยางสำคัญไหมสำคัญมากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถเนี่ยนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีลมยางบอกไว้ว่าควรเติมต่ำเท่าไหร่หรือสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่สติกเกอร์ลมยางสำคัญฉะนั้นในความสำคัญเราจะดูความสามารถน้องทั้งสามคนว่าเขาจะหาได้ไหมภายในเวลาหนึ่งนาทีใครหาเจอก่อนคนนั้นมีรางวัลให้หนึ่งนาทีจับเวลา หนึ่งนาทีครับสัตว์กับการหาสติกเกอร์ลมยางรถสติกเกอร์ลมยางรถนะครับ โอ้โห มีคนมีคนตาไวมีคนตาไว หาได้เรียบร้อยสุดยอดมาก ทำไมทำไมสันนิษฐานถึงมาเปิดฝาน้ำมันครับหรือก็เปิดมั่วหมดแหละ
ลองลองครับเพราะว่าถ้าถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นเนี่ยมันจะอยู่ที่ตามเสาประตู
อ๋อ แล้วอันนี้รู้ได้ไงเป็นสติ๊กเกอร์ลมยาง
ก็เนี่ยครับมันจะบอกเลยครับว่าลมยางล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเติมเท่าไหร่นะฮะ
โอเคยินดีด้วยครับโอ้โหโคตรเก่งเลยฮะผู้ที่ได้รับรางวัลคุณเก่งมากเขาทำซ่อนมาอย่างนี้คุณยังหาเจอขอบคุณนะครับน้องสแน็คน้องพีมนะครับแล้วก็ยินดีกับคุณไอซ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอ้โหสุดยอด